สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้พามาดูหลาบมีดนะครับเหล็ก SKD 11 นะครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดนี้ขึ้นรูปโดยช่างเอกนะครับ ช่างเอกแชมป์มีดอีเหน็บแห่งประเทศไทยนะครับสนามล่าสุดสนาม 6 ที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็ได้ที่ 1 นะครับ แกได้แชมป์มานี่ก็ น่าจะ 4-5 สนามแล้วมั้งครับ เอามาเข้าเรื่องกันเลยครับตัวนี้ครับขึ้นรูปโดยช่างเอกนะครับ เป็นเหล็ก SKD 11 ชุดนี้มีอยู่ 20 เล่ม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแท่งเดี๋ยวผมไปเอาเหล็กแท่งให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับขึ้นรูปมาเป็นเหล็กแท่ง หนัก 9 ขีดนะครับเหล็กตัวนี้หนัก 9 ขีด เป็นเหล็ก SKD 11 จากประเทศญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาโดยบริษัทจุฑาวันนะครับ เหล็กตัวนี้หนัก 9 ขีดก็ทำมีดใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับ ก็ขายอยู่เหมือนกันนะครับขายนะครับใครสนใจก็ซื้อได้นะครับราคาแท่งละ700 บาท แท่งละ700 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะฮะ มาดูงานนะครับงานชุดนี้เป็นงานมีด ผมทำไว้20 เล่มเป็นมีดแลมโบ้อยู่11 เล่ม เป็นมีดแลมโบ้11 เล่ม ก็มียาวบ้างสั้นบ้างนะครับเพราะเหล็กมันแข็งนะครับ เหล็กมันแข็งคนทำก็จะท้ออย่างตัวนี้ผมแต่งทรงไว้คร่าวๆนะครับ ความยาวของมีดครับอยู่ที่ 10.2 10.3 นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะฮะโคนมีดอยู่ที่ 2.1 โคนมีด 2.1 ปลายมีดอยู่ 2.4 สันหนานะครับสันหนา ก็ สันอยู่ประมาณ 7 มิลสัน 7 มิล น้ำหนักดีนะครับ เดี๋ยวผมแต่งไว้คร่าวๆนะครับ รอไปเจาะด้าม เจาะด้ามแบบตัวนี้นะครับ เจาะด้ามแบบตัวนี้ ต้องใช้เครื่องเลเซอร์เจาะมือเนี่ยโหท้อแน่แข็งนะครับแข็งมากนะครับแล้วก็ ไม่ได้ไล่เบาที่ด้ามด้วยครับผมจะเจาะเป็นวงกลม เนี่ยเจาะแบบนี้ไล่เบา อย่างตัวนี้จะไล่เบาไปเป็นวงกลมนะครับ ชุดนี้ ก็จะไล่เบาแบบเป็นสี่เหลี่ยม อย่างทรงนี้เป็นทรงโบวี่นะครับโบวี่ ผมลองปาดนะครับ ปาดเล่นๆไว้หนึ่งเล่มนะครับ ความยาวของใบมีดก็ถ้าวัดจากโคนเลยนะครับ 10 นิ้วครึ่งนะครับ10 นิ้วครึ่ง เหลือเฟือแล้วนะครับ10 นิ้วครึ่งแต่ใบมันใหญ่เห็นไหมครับ 2.5 ผมชอบมากเลยเนี่ย 2.5 นิ้วเดี๋ยวว่าแต่งจริงๆจะอยู่ประมาณ 2.4 นิ้วนะครับ 2.4 นิ้วก็จะปาดนะครับปาดผิวขึ้นสูงอีกนิดนึงปาดผิวขึ้นสูงอีกนิดนึงแล้วก็ไล่คมออกเพราะคมตรงนี้มันบางมาก ปาดจนเหล็กบางนะครับเดี๋ยวจะไล่ทิ้งออกไปสักมิลนึงนะครับ ก็ คมหลอกนะครับแต่งโบวี่ไว้ โบวี่ชุดนี้ทำอยู่2 4 6 7ทำอยู่7เล่ม โบวี่ทำ7เล่ม นี่เห็นไหมครับ สวยนะครับดูการแต่งรูปทรง แล้วก็ มีมีดอีเหน็บอยู่แค่2เล่มนะครับ2เล่มนี่แต่งทรงแบบสวยเลยล่ะครับนี่ สวยจัดเลยนะครับ เล่มนี้ท้องจะหย่อนหน่อย แต่มันบางนะครับมันบางต้องปาดต้องเก่งๆนะครับ ถ้าปาดเพลินนะครับ มันจะบางมากเพราะฉะนั้นถ้าบางปุ๊บก็ต้องไล่คมทิ้งอีกคมมันก็จะตื้นขึ้นมานะครับ เนี่ยสเปคแข่งขันนะครับ น้ำหนักแบบไม่ได้หนักมากเพราะว่าสันอยู่ประมาณ7มิล นี่ เดี๋ยวรอเสร็จนะครับ รอเสร็จแล้วก็เพื่อนๆสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ รอเสร็จในงานคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ 4,000 บาทขึ้นไปนะครับ 4,000 บาทขึ้นไปเดี๋ยวดูกันอีกทีครับดูหน้างานอีกทีเพราะเหล็กตัวนี้มันทำยาก เหล็กตัวนี้ทำยากจริงๆนะครับ โอเคครับวันนี้พามารีวิวหลาบมีด SKD11 นะครับคร่าวๆนะครับ ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ